ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ฉันจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปยังฝั่งตะวันตกของเกาะเมืองอยุธยา สู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ซึ่งยามอาทิตย์คล้อยต่ำ แสงสีทองจะไหลรินลงมาสัมผัสอิฐสีแดงเก่าแก่ จนกลายเป็นภาพที่งดงามเกินบรรยาย ที่นั่นคือวัดไชยวัฒนาราม วัดหลวงที่เคยเป็นดั่งเครื่องหมายแห่งพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์องค์หนึ่ง และเป็นสักขีพยานทั้งความรุ่งเรืองและความพินาศของกรุงศรีอยุธยา ชื่อไชยวัฒนาราม มีความหมายว่า วัดแห่งชัยชนะอันเจริญรุ่งเรือง แต่แท้จริงแล้ว วัดนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อล้อมรั้วชัยชนะทางสงคราม หากแต่สร้างขึ้นด้วยความกตัญญูและความทรงจำส่วนพระองค์ ย้อนกลับไปราวพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์โปรดให้สร้างวัดนี้ขึ้นณบ้านเดิมของพระราชมารดา ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามกับเกาะเมืองหลวง สมเด็จพระเจ้าปราสาททองเสด็จขึ้นครองราชย์หลังจากเหตุการณ์การเปลี่ยนแผ่นดินที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความขัดแย้ง พระองค์ทรงมาจากราชสกุลไม่สูงนัก แต่สามารถไต่เต้าขึ้นมาจนถึงบัลลังก์ด้วยความสามารถและโอกาสทางการเมือง การสร้างวัดไชยวัฒนารามนี้จึงเป็นทั้งการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชมารดา และเป็นการประกาศพระบารมีของราชวงศ์ใหม่ให้ประจักษ์ไปทั่วแผ่นดิน รูปแบบสถาปัตยกรรมของวัดนี้จึงพิเศษไม่เหมือนวัดอื่นในอยุธยา เพราะได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมอย่างชัดเจน โดยเฉพาะจากปราสาทนครวัดอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมในอดีต ปรางประธานของวัดไชยวัฒนารามตั้งตระหง่านสูงเด่นอยู่กลางฐาน แทนสัญลักษณ์เขาพระสุเมรุ ที่เป็นศูนย์กลางจักรวาลในคติพุทธและพราหมณ์ รอบปรางใหญ่มีปรางเล็กสี่องค์ตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ เปรียบเสมือนทวีปทั้งสี่ที่รายรอบเขาสุเมรุ
รอบนอกสุดของวัดมีระเบียงคดล้อมรอบด้วยกำแพงเตี้ย ภายในระเบียงนั้นเคยมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบองค์เรียงรายตลอดแนว ยามมีการประกอบพระราชพิธี แสงตะเกียงนับร้อยจะต้องพระพักตร์พระพุทธรูปเหล่านี้ จนวัดทั้งวัดดูประดุจสวรรค์บนดิน วัดไชยวัฒนารามถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญ เช่น พระราชทานเพลิงพระศพเจ้านายชั้นสูง และใช้ต้อนรับพระราชอาคันตุกะจากต่างแดน โดยเฉพาะคณะทูตจากฮอลันดาและฝรั่งเศสในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งได้บันทึกความงามโอ่อ่าของวัดนี้ไว้ในจดหมายเหตุ ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของอาณาจักรสยาม ความงามของวัดนี้ไม่เพียงอยู่ที่สถาปัตยกรรม แต่ยังอยู่ที่ทำเล ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ยามน้ำหลากสะท้อนเงาพรางใหญ่กับฟ้า และเสียงระฆังเย็นดังคลอไปกับเสียงสายน้ำแต่แล้ว ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกกองทัพพม่าตีแตก วัดไชยวัฒนารามก็พลอยเผชิญชะตากรรมอันโหดร้าย เช่นเดียวกับวัดอื่นๆในพระนคร อาคารหลายหลังถูกเผาไหม้ พระพุทธรูปจำนวนมากถูกตัดเศียรเพื่อขโมยไปขาย ต่างชาติและชาวบ้านบางส่วนก็ลักลอบขุดหาสมบัติ ทำให้โบราณวัตถุเสียหายอย่างหนัก หลังจากนั้น วัดไชยวัฒนารามก็ถูกปล่อยทิ้งร้างนานกว่าสองร้อยปี เถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุม ปรางใหญ่ที่เคยขาวสะอาดกลายเป็นสีหม่นเศร้า ผนังอิฐหลุดร่อน เงียบเหงา ราวกับกำลังคร่ำครวญถึงความรุ่งเรืองที่สูญหาย
จนกระทั่งช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ กรมศิลปากรได้เริ่มโครงการบูรณะวัดไชยวัฒนารามอย่างจริงจัง ใช้เวลาหลายปีในการซ่อมแซมปราง ประติมากรรม และระเบียงคด พร้อมทั้งขุดค้นทางโบราณคดี เพื่อค้นหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ปัจจุบัน วัดไชยวัฒนาราม ได้กลายเป็นหนึ่งในโบราณสถานที่สวยงามและสมบูรณ์ที่สุดในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ยามเย็นที่แสงสุดท้ายของวันตกกระทบผนังอิฐเก่าแก่ ภาพนั้นไม่เพียงงดงาม แต่ยังอบอวลด้วยความรู้สึกนับถือ และระลึกถึงอดีต ค่ะ วัดไชยวัฒนารามสอนให้เรารู้ว่า ความรุ่งเรืองใดๆในโลกนี้อาจไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่ยืนยาวกว่ากาลเวลา คือเรื่องราวและคุณค่าที่เราส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้